ซันชายเห็นได้ข่าวว่า
ครับ
แต่ว่าจริงๆเรามีโอกาสได้
อ่าจะมี
สวัสดี
จุ๊บกับ
ซีรีส์ด้วยกัน
ครับ
เพื่อนสนิทของเราบ่อยมากๆเป็นแบบ
แล้ว ฝันเป็นจริงแล้ว
ครับ
ข่าวดี
แฟน
ผมก็ไม่รู้มันเหมือน
ต้องบอกว่าข่าวดี
ก็ ใช่
ผมก็เห็นพร้อมๆกับพี่ๆเหมือนกันครับผมก็รู้สึกตอนนั้นก็ดีใจมากไม่รู้ว่าจริงเปล่าโทรหาซัน
ใช่กับเข้มหัสวีอะไรอย่างเงี้ยก็เออ มี love scene กับเข้มหัสวีค่อนข้างบ่อย ครับ
เฮ้ยซัน
เอ้ยใช่ใช่
ยังไงวะเนี่ยสรุปจริงปะเนี่ยเหมือนที่เราคิด
ไม่มันเป็นมานานแล้ว
จริงจริงจริง
เปล่าก็ถือว่าเป็น
เป็นมานานแล้ว
ใช่
ข่าวดี
แต่
ใช่ครับผม
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่า
ครับผม
ประเดิมเรื่องแรกก็คู่คู่เรา
ไม่รู้ให้คำตอบไม่ได้
ใช่ครับก็ตามกระแสอย่างที่ทุกคนคิดไว้แหละครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ลงการประกวด
ค่ะ
คำตอบไม่ได้เลยครับ
ไทยซูเปอร์โมเดลมาก็
ไม่รู้เลยไม่เหมือนกันนะ
อย่างที่พี่โมโพสต์แหละครับ ก็
ครับแต่ว่าถ้าสมมติว่า
ตามนั้นเลยครับผม
อืม
มันเข้ามาจริงๆมีงานเข้ามาจริงๆผมก็คิดว่า
ค่ะ พอจะทราบเรื่องราวหรือว่าบท
เราควรที่จะเป็นตัวละคร
ของตัวเองหรือยังคะที่ได้รับ
อ๋อ ถ้าเป็นเรื่องราวกับบทยังไม่ทราบเลยครับ
ยัง
ค่ะ
ผมตอนนี้เรากำลังเพิ่ง
ไม่ทราบครับ
ไม่มี
คุยแค่ต้นๆเองครับ กับพี่โมแล้วก็ทีมงานอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็ดีใจได้ได้จะมีงาน
ใช่
ไม่ใช่ก็
ก็
ใหม่นะ
คือช่วงนี้ละครค่อนข้างที่จะ
คือดีใจ
ใช่ครับ ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณ
เบรกไงเพราะว่าอ่ะ
พี่ๆทุกคนที่เอ็นดูแล้วก็ support เราแล้วก็ขอบคุณ
หลายๆคนก็คงจะเห็นว่าช่องเจ็ดเนี่ย
ใช่
พี่โมด้วยที่เห็นพวกเราสองคน
เขาเขาเบรกในเรื่องของการทำ
ใช่
ใช่ครับผมก็จะทำให้เต็มที่ครับ
ละครใช่ไหม แต่ว่าเขาแถลงข่าวว่า
ค่ะ ด้อมเราว่าไงบ้าง
จะเปิดซีรีส์
ด้อมเรา <laughs> เขารู้
อ่าแต่ว่าโอกาสของเราคือตรงนั้น
ด้อมผมจริงๆก็มีขึ้นได้แล้วครับตั้งแต่ตอนนี้
ครับ
มีมีแล้ว
นะครับซันชายครับ
ค่ะเขาก็ดีใจแล้ว
ยังไม่ชัวร์เหมือนกัน
มี ไอจี
ดีใจ
รอแล้ว
ตอนนี้มี
ดีใจ
รอแล้ว
ไอ จี นะครับมีซันชายครับผมสามารถไปติดตาม
มันก็ต้องดูก่อนไหมอะว่า
ไอจีได้นะ
ว่าบท
ใช่ครับเป็น
ครับด้อม
รอแล้วค่ะ
Official นะครับ
ระหว่างนี้เราสองคนเตรียมตัวยังไงบ้าง
อ่าเพราะผมตอนนี้คือผมก็เรียนจบแล้วเนาะแล้วน้องซันก็ปิดเทอมเพราะว่า
ปิดเทอม
ตอนเนี้ยมันใกล้แล้ว
ใช่ใช่
เห็นบอกมาว่าน่าจะช่วงเดือนพฤษภา
จูบเลยเหรอ ไม่มันมีแบบซีรีส์วายแบบน่ารักน่ารักหอมแก้มไหม
เพราะผมก็จะต้องน่าจะมีใช่ครับก็จะมีการ
มี grooming เรียนการแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับ
grooming เรียนการแสดงเพิ่มครับผม
ขอหอมแก้มก่อนได้ไหม
เตรียมตัวให้พร้อมตอนนี้ก็
ใช่ครับ
ของช่องเจ็ดเรื่องอะไรนะที่ถ่ายไปแล้วอ่ะ
ครับค่อยๆไปเนาะจับมืออย่างเงี้ย
เอ้มีมี
หืม
ซีรีส์จับมืออะไรเงี้ยมี
อ๋อ เรื่องแรกใช่ไหม
จับมือกันหวานๆ
เป็นเรื่องแรกครับผม
แล้วแล้ว
แบบ
เป็นเรื่อง
มีละครอื่นๆไหมคะที่เป็นละครช่อง
อ๋อยังเลย
เอาหนวด
ตอน
ครับผม
ลบหนวดให้ด้วยนะ
นี้ยังครับน่าจะ
ถ้าเป็นอันนี้ก็เป็นเหมือน
อ่า
เรื่องแรกของช่องเลย
ละคร
แต่ไม่ได้อยู่
ค่ะ
ออกก็เตรียมตัว
ครับ
เดือนพฤษภา
ใช่ครับ
ครับก็รอดูทางช่องแหละว่าว่า
ทำอะไรคะต้องไปเวิร์กช็อปเหรอคะ
อ่า
ใช่ครับ
ใช่ครับ ก็ไปเวิร์กช็อปกับพี่ๆทีมงานพี่โม แล้วก็ได้เตรียม
ดูความเหมาะสมด้วยในเรื่อง
เรียนการแสดงครับเรียนกับพี่ชายแล้วก็เรียนกับคนอื่นด้วย
ซีรีส์
อืมแล้วได้
น่าจะทุกๆคนใน ที เอส เอ็ม ด้วย
ใช่ครับ
ค่ะแล้วได้คุยกับพี่โมหรือยัง
เชียร์ว่า
อ่าเคยเจอแล้ว
เจอพี่โมยัง
เจอเจอแล้วพี่โมน่ารักมากสวยมากเลย
ครับเจอ นานา
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างพลังงานของพี่โม
นัดทานข้าวกับพี่โม โหคือแบบ
เล่นคนเดียว
คือนั่งคุยด้วยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำได้ว่ะน่า
เล่นซีรีส์คนเดียว เล่นกับตัวเองในกระจก
เนี่ยใช่
น่าจะเป็นไปได้นะอะไรอย่างนี้ครับ
ก็
ใช่ครับ
ก็สำหรับผมผมก็คิดว่ามันก็
เอ่อพี่โมได้พูดยังไงบ้างได้ได้
บอกพี่โมว่า
ก็เป็นอีก
ได้บอกยังไงบ้างกับ
ผลงานหนึ่งแล้วกันถ้าสมมติว่าเข้ามาจริงๆก็
เราจะแบบว่า พี่เชื่อว่าเนี่ยพี่เห็น
คิดว่าก็คงจะ
บางอย่างในตัวเราเออ
อืมอืมใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
การแหละว่า
ให้กำลังใจ
ใช่ให้กำลังใจแล้วว่า
เหมาะสมไหมแล้วเราคิดว่าเราจะเป็นตัวละครตัวนั้นได้
พี่เชื่อว่าได้แน่นอนพี่แบบนั่งดูพวกเราอยู่สองคนอยู่ด้วยกันพี่เห็นบทอยู่ในหัวแล้วอีแบบ
ได้ไหม
<laughs> ใช่ครับ
นี้
อ่าก็ลุ้นไปพร้อมๆกัน
อ่ะก็ก็ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้เป็น
ใช่ครับก็
ใช่
ค่ะ
กำลังใจ
ต้องลุ้นไปครับ
ครับ
ในความรู้สึกของเราค่ะ
ก็ได้ถ้าว่าโอกาสมาแล้วมันเหมาะสมกับเราซึ่งเราอ่านแล้วมันโอเคอย่าง
คือทุกคนก็รู้ว่าช่องเจ็ด
เรา
เงี้ยเราก็
รอมา
ยังยัง
คิดว่า
นานเออ
ยังไม่มียังไม่มี
ก็น่าจะ
ใช่
อะไรซีรีส์วายแบบนี้เลย
ไปได้มั้ง
ใช่ครับ
ความหวังของช่องความหวังของทางบ้าน
ผมก็ <laughs>
เป็นยังไงบ้าง
ช่วงนี้ไม่ค่อยเจอกันสักเท่าไหร่ครับเจอกันแต่
ผมก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจ
ใช่
ใน
ด้วย
ใช่
ทางโซเชียล
อืม
อยากสร้างตึกใหม่ให้ช่องเจ็ด
คุยแต่ในโซเชียลเล่นเกม
โอ้
นี่
ย
<laughs> รอเลยอยาก
โอ้โหอลังการมาก
ก็
อยากให้แบบว่าเป็นแบบว่าคู่แรกแล้วเป็นคู่แบบที่ประสบผลสำเร็จสุดๆ
ใช่ครับผม
เออเออหวังเนาะ
เออ
ก็
อืม
จริงๆพวกเราก็พยายามทำให้เต็มที่แหละครับผมก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
เออเออ
นะครับ
กดดันไหมคะ
อืม
กดดันไหมอ่ะ
ไม่ครับไม่ครับไม่
ไม่ใช่ไหม
ไม่เลย
แล้วผมก็ไม่กดดันครับใช่
ก็ทำให้ดีที่สุดอะเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับเต็มที่ครับ
พี่ๆเขาก็บอกว่าเราไม่ต้องกดดันนะเป็นตัวเอง
ใช่ใช่เป็นตัวเองครับ
เป็นตัวเองครับผม
เค
แต่
ฮะ
อืมแต่ดีใจที่แบบว่าโอ้โหรอมานานแบบว่าโอ้
ใช่ ใช่ครับ เพราะต้องขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆด้วยถ้า
มาละความ
ใช่ครับ
ไม่มีพี่ๆเนาะก็ก็ไม่มีแฮชแท็กซันชายอ่าใช่ก็ไม่มีโอกาสนี้
ใช่ครับผมก็ช่วยดันกระแสขึ้นมาอะไรเงี้ยก็มีคนเห็นมากขึ้นใช่ครับ
ครับผมก็ขอบคุณพี่ๆก่อน
เคมีเคใจเป็นยังไงบ้างคะ
เอาเป็นเคมีเคใจเป็น partner ที่ดีต่อกันอ่า
ก็ใช่ครับก็เพิ่งล่าสุดเราก็เพิ่งไปทะเลด้วยกันมา
ใช่ไปทะเล
ใช่ถ้าเห็นรูป
ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ
สาววายขนลุก
ใช่
เออ
แล้วเออ
ก็ถ้าเห็นรูปล่าสุดเราก็ถอดเสื้อเล่นสระน้ำกันอะไรอย่างงี้ผลัดกันถ่ายรูปว่าไป
เอ้ย ใช่ครับ
ครับผมเดี๋ยวก็มีคอนเทนต์เดือนเมษายนนี้เร็วๆนี้ครับผม
ถ่ายรูปกันด้วย
ใช่ครับเพราะว่าไป
ฝากติดตามด้วยใช่ครับ
เพราะว่าไปถ่ายรายการเนาะที่พัทยาพอดี
ใช่ครับ
ก็แบบ
เสิร์ฟมากเลยตอนนี้
เสิร์ฟมากครับต้องรอรับชมดีกว่า
ใช่ไหม
ไหวไหมฮะไหวไหมฮะ
ว่าจะขนาดไหน
เออเขินกันบ้างไหมจ๊ะ
เออไม่เขินเราเป็น
ไม่เขินแล้วมันเหมือนเราเหมือนเป็นพี่น้องกันเป็น partner กันมากกว่า
เหมือนพี่น้องกันสนิทกันอยู่แล้วครับ
สั้นกับชายใครอ่อนใครแก่กว่ากัน
ผมอ่อนกว่าครับ
ค่ะ
ผมเรียนจบแล้วน้องซันยังเรียนอยู่
ผมปิดเทอมอยู่ครับ
จบอะไรคะ
ผมจบบริหารธุรกิจครับผมจบที่ราชภัฏเชียงรายเนาะครับอยู่เชียงราย
แล้วน้องซันเรียนเรียนที่ไหน
ตอนนี้ผมเรียนอยู่พาณิชย์พงษ์สวัสดิ์ครับผม
ปี
ผมกำลังขึ้นปีสองครับ
เด็กน้อย
เด็กน้อยอยู่ก็ต้อง
<laughs> ไม่น้อยนะดูส่วนสูงสิ
<laughs> ก็ต้องฝากพี่ชายแหละครับ
เออโอ้โห
เด็กน้อยยังเด็กน้อยถ้างั้นเราสนิทกันแบบนี้ก็สบายหายห่วงถ้าจะต้องเข้าซีนอะไรใดๆกัน
ใช่ครับผมว่ามันต้องหนึ่งแล้วเราต้องเรียนการแสดงเพิ่มอยู่แล้วครับเพราะว่า
อืมใช่ครับ
ถ้าเป็นการแสดงถ้าเป็นได้รับบทบาทนั้นผมก็มั่นใจว่าผมกับซันน่ะทำได้เต็มที่แน่นอน
แน่นอนอยู่แล้ว
อืม
ใช่ครับ
<laughs> พร้อมครับ
งานคืองานอยู่แล้วครับ
จ้ะอืมอ่ะ
ก็แบบว่าตั้งเป้าหมายยังไงบ้างคะสำหรับเออซีรีส์เรื่องแรกของเรา
อืม
ก็อยากจะทำให้เต็มที่นะครับก็แล้วก็อยากจะให้แบบว่ามีเขาเป็น
ใช่ครับ
partner ที่ดีเนาะ
อืมใช่ครับ
ในทุกๆกิจกรรมที่ทำเลยอย่างนี้
ใช่ครับเราก็เหมือนแบ่งความรับผิดชอบกันเออเราปรึกษากันเขาปรึกษาผมหรืออะไรอย่างนี้เราก็อยากให้เราควบคู่ไปด้วยกันได้จนจบซีรีส์แล้วก็จนซีรีส์จบไปเลยอะไร
ช่วยช่วยช่วยกัน
อืมอืมอืมแอบถามมีบทในใจไหมคะว่าว่าเอ้ยเรื่องแรกของเราเราอยากได้บทประมาณไหน
บทในใจ
อืม
มีไหม
ที่จริงผมที่จริงผมเล่นผมเล่นได้หมดเลยตามที่แบบผู้กำกับสนใจผมก็
อ่า
ใช่
อยากลองด้วยเหมือนกันผมผมรู้สึกว่าผมอยากลองอะไรใหม่ๆดูบ้าง
ค่ะ
ใช่ครับแต่จริงๆเราผมก็ไม่ได้ไม่ได้มีประสบการณ์ในวงการการแสดงมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เอาตามความเหมาะสม
ใช่ครับ ใช่เอาตามความเหมาะสมดีกว่าครับ
ใช่ครับ
โอเคอ้าวฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะสมใจแล้ว
<laughs> ก็ดีใจผมผมสองคนก็ดีใจมากๆนะครับ ก็อยากจะให้ทุกๆคนติดตามแล้วก็เอ็นดูพวกเราสองคนนะครับ แล้วก็คอยให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ตอนนี้ด้อมซันชายใน Instagram ถือกำเนิดแล้วนะครับสามารถไปกดติดตามได้นะครับ Official แล้ว
ถึงกำเนิดแล้วนะครับเป็น Official นะครับผม
อ่า
รอดูได้เลยครับผลงานแรกของพวกเรา
เร็วๆนี้ครับผม
อ่าเร็วๆนี้แน่นอน ขอบคุณนะคร
ขอบคุณนะคั
บ
ช่องทางหน่อยค่ะฝากช่องทาง
รับ
ไอ จี ของแต่ละคนแล้วก็
อ๋อ ไอ จี ผม chai underscore สมชายสี่สิบสามครับ
ของผมเอ่อยี่สิบแปด underscore son จุด gb ครับผม
ค่ะ
แล้วก็อ่า Instagram ของ Sunshine Official
ใช่ครับผม
ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ฝากด้วยนะครับทุกคน ขอบคุณครับ